ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติอัพ
จากนั้นประธานจะบริหารค้างไว้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะสั่งมือลงแล้วก็ลดพร้อมกันครับ
ไม่หัด อัพ อัพ
ประธานจะเข้าจุดนี้ครับ ก่อนที่ผู้ว่าจะตามลำดับก่อนท่านรองผู้ว่า
อัพ อัพ ยกผมพันเอกทศพลทิมสถิตหัวหน้าครูปกครองได้นำ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน สองร้อยเจ็ด นาย
จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อให้ได้บุคลากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่จะ สำหรับการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่ หก การสร้างเครือข่ายประชาชนจิตอาสาให้มีวินัยมีความเข้มแข็งงานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับส่วนราชการทุกภาคส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งได้ดำเนินการคัดเลือก สองร้อยสิบ คนเป็นชาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คนหญิงยังมีการแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะจำนวนสองกลุ่มประกอบด้วยการเชิงวินิจฉัยในเนื้อหาวิชาต่างๆสำหรับการให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึก
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านรองผู้บัญชาการขอต้อนรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทานให้มีการฝึกเพื่อให้เป็นผู้นำของจิตอาสาในด้านต่างๆหมายอย่างลึกซึ้งของคำว่าจิตอาสา ตามพระราชปณิธานสงบเยือกเย็นและพลังแห่งความดี อีกทั้งยังตั้งใจเข้ารับการฝึกอบรม เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ผู้เข้ารับการฝึกตลอดจน
ท่านท่าน รองผู้อำนวยการสำนัก น้องอยู่ที่ไหน เหรอ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย กทบใช่ไหม นี่ตำรวจนะฮะ ห้าวันเอง นักเรียนนี่ชั้นไหนแล้วครับ แป๊บเดียวที่หลับอยู่เข้าที่พักอะไรเรียบร้อยนะ ครับจะได้ความรู้เยอะแยะครับ แล้วมากี่คนนะ สี่นาย สี่นายแล้ว ร้อยครับโดนกับทางครับ รองผู้ว่าสุพรรณเอาไหนไหน อ๋อ เราสุพรรณนะฮะ โอ้ ไหวนะฮะสบายแล้วแต่ว่าสนุกสนาน ครับครับทำงานได้ครับ ดีฮะดีฮะช่วยกันฮะช่วยกัน